นะครับบวกหนึ่งนี่นะครับผมนี่นะครับโดนแล้วนะครับ1คนบวก1 3อันเลยนี่ก็โดนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าโดนยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เสร็จแล้วนะครับต้องจ่ายก่อนนะครับจ่ายก่อนแล้วถึงจะส่งรหัสให้นี่ไงวะเนี่ยไหนบอกว่าแฮ็กให้ก่อนไงไอที่เซเว่นผมก็ถ่ายรูปเซเว่นให้มันดูเนี่ยนะครับผมมาถึงที่เซเว่นแล้วนี่มันก็บอกว่าจ่ายเสร็จผมเปิดผมก็เลยทำบุญครั้งใหญ่เลยครับผมก็เลยซื้อสลิป True Money ไปให้มันนะครับผมนี่นะครับ500 บาทนี่นะครับ พอซื้อสลิปส่งให้มันเสร็จปุ๊บนะครับมันทักมาครับมันบอกว่าบวกหนึ่งใต้คลิปมาหน่อยนี่นะครับผม บวกแล้วก็แสดงความรู้สึกแล้วก็แคปมาเดี๋ยวส่งรหัสให้มันบอกก็เท่ากับว่าไอ้บวกหนึ่งเมื่อกี้นี้ที่ผมเปิดต้นคลิปมาแสดงว่าไอ้นั่นน่ะมันเจอแล้วนะครับโดนแบบผมแล้วแหละ ส่งสลิปให้แล้วมันก็หายไปเลยนะครับผมมันก็ไม่ตอบครับแล้วผมก็บอกว่าพี่ ผมโดนแล้วใช่ไหม เหมือนเจ้าแรกอ่ะที่ผมโดนอ่ะ จนถึงทุกวันนี้มันก็ยังไม่ตอบเลยครับผม ผ่านมา 2-3 วันแล้วนะครับมันก็ยังไม่ตอบนะแล้วเฟซผมก็ไม่ได้คืนด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับผมแฮกเฟซนะครับเฟซโดนแฮกนี่นะครับผม คลิปนี้นะครับนี่นะครับผมที่ผมทำการวงกลมไว้นะครับ นี่นะครับผมถ้าใครกดเข้าไปดูในคลิปนี้นะครับผม ก็จะเห็นว่ามีการ สอนนะครับการแฮกเฟซอะไรอย่างนี้นะครับผม นะครับ นี่นะครับผมที่เขากำลังทำอยู่นะครับ เดี๋ยวผม stop ไว้ก่อนนะครับ แล้วถ้าเลื่อนลงมาดูนะครับในความคิดเห็นนะครับผม นี่นะครับเขาก็จะมีบอกว่านะครับ รับกู้เฟซรับแฮกเฟซนะครับสนใจติดต่อนะครับ ID Line นะครับแฮก1100นี่นะครับผม ก็มีคนนะครับเข้าไปใช้บริการเต็มเลยครับผม นี่ครับบวกหนึ่งนี่โดนละ1คนนี่โดนละ1คน บวกหนึ่งนี่นะครับผมเดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวผมจะวงไว้ให้ดู โทษทีครับ นี่ครับบวกหนึ่งนะครับผม นี่นะครับบวกหนึ่งนี่นะครับผมนี่นะครับโดนแล้วนะครับ1คน นะครับแล้วก็ นี่นะครับนี่บวกหนึ่ง3อันเลยนี่ก็โดนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าโดนยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ดูนะครับผม <coughs> นี่นะครับผมโดนแล้ว1คน เดี๋ยวเรามาดู นี่นะครับ เขามี ID Line นะครับผม ID Line เนี่ยที่เขา ลิงก์การติดต่อเนี่ยนะครับผมติดต่อกับคนที่แฮกเนี่ยนะครับนัทชัยสีสวยนี่นะครับ นี่นะครับผมนี่นะครับที่ผมวงกลมไว้ให้นี่นะครับนัทชัยสีสวยนี่นะครับ คนนี้นะครับ ก็ เขาจะมีลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับผม นี่ครับคนก็ทักไปกันเต็มเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูครับพอผม add ไลน์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูคลิปนี้ก่อนคลิปนี้นะครับเนี่ยคนดูเนี่ย180,000เนี่ยนะครับคลิปนี้นะครับ คราวนี้ผม add ไลน์ไปนะครับ นี่นะครับไลน์นี่นะครับผม นี่นะครับนี่นะครับผมนี่นะครับที่เรา add ไลน์เข้าไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นรูปนี้นะครับ ขึ้นรูปนี้ คราวนี้ผมก็ แอดเข้าไปนะครับ แล้วผมก็ไปถามพี่เขานะครับ ผมก็เข้าไปทักเลยว่าสวัสดีครับ ผมเฟซผมโดนแฮ็กครับผม คราวนี้เขาก็บอกว่าค่าบริการนะครับ ค่าบริการ 800 บาทนี่นะครับผม 800 บาท ถ้าเกิดผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมลองทำแบบในคลิปดูก่อน ถ้าไม่ได้ไงเดี๋ยวจะมาใช้บริการอีกทีนึง ลดให้หน่อยก็ดี เขาก็บอกว่าเดี๋ยวลดให้นี่500นี่นะครับผมเขาลดให้นี่นะครับ500 บาท ลดให้แล้วนะครับผม คราวนี้ผมก็ลองทำทุกวิถีทางแล้วนะครับทำไม่ได้นะครับผม ผมก็เลยทักมาหาเขาอีกรอบนึงนะครับ สวัสดีครับ ผมลองทุกวิถีทางแล้วทำไม่ได้ ผมก็ส่งรูปให้เขาดูนะครับ นี่นะครับคือเฟซผม ผมจะใช้บริการพี่นี่นะครับผม ผมจะใช้บริการพี่ 500 ใช่ไหมเขาก็บอก 500 นะครับผม 500 บาท คราวนี้เขาก็บอกว่าเอาลิงก์มา ผมก็เอาลิงก์ให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาลิงก์ให้เอาอะไรให้ปุ๊บ คราวนี้เขาก็บอกว่าแป๊บเดียวนะครับผม เอาลิงก์ให้ปุ๊บ ไม่เกิน 3 นาทีครับ เขาทักมาแล้วครับผม ทักมาครับ แล้วเขาก็บอกว่านี่นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ จ่ายต้องจ่ายก่อนนะครับ จ่ายก่อนแล้วถึงจะส่งรหัสให้ นี่เขาบอกว่าเสร็จแล้ว ตอนนี้ให้เราซื้อบัตร True Money จ่ายเงินให้เขาก่อนนะครับ พอเราจ่าย True Money เสร็จปุ๊บเขาถึงจะส่งรหัสเฟซให้ ผมก็เลยดูแล้ว โอ้ มันยังไงวะเนี่ยไหนบอกว่าแฮ็กให้ก่อนไง แฮ็กได้แล้วเป็นของเราแล้วเราค่อยจ่ายอย่างนี้เนาะ อันนี้มันไม่ใช่นะครับผม มันบอกว่าเสร็จแล้วก็คือของมันเสร็จ แต่เรายังไม่รู้เลยว่ามันทำเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับ เรายังไม่รู้เลย มันบอกว่าเสร็จแล้วนะครับ จ่ายเสร็จเดี๋ยวส่งรหัสให้ โห ถ้าคนมันแฮ็กได้จริงนะครับผม ถ้ามันแฮ็กได้จริงนะครับ มันก็ต้องส่งรหัสเฟซน่ะให้เจ้าของเขาเลยนะครับผม ให้เจ้าของเขาเลย แล้วเจ้าของเขาสมมุติว่าเขาไม่จ่ายเงินใช่ไหมเราก็แฮ็กได้เนี่ยเราก็แฮ็กกลับคืนมาดิเดี๋ยวเนาะ เพราะว่าเราแฮ็กให้เขาไปแล้วเขาไม่จ่ายเงินเราเราก็แฮ็กกลับคืนมา แต่อันนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ มันบอกว่าต้องจ่ายเงินมันก่อนนะครับ มันถึงจะส่งรหัสเฟซให้นี่นะครับผม นี่นะครับคือกลยุทธ์ของมันนะครับ หากินแบบนี้นะครับผม หากินแบบนี้ เดี๋ยวดูกันต่อครับผม เดี๋ยวดูกันต่อ คราวนี้ผมก็เลยบอกว่าแคปหน้าจอให้ดูหน่อย ส่งหลักฐานมาดูหน่อย มันก็บอกว่าถ้าส่งหลักฐานให้ดูว่าเข้าได้จริงอ่ะต้อง800 ผมก็เลยว่าโอเค800นะครับ800แคปเลยพี่ผมก็บอกไปอย่างนี้นะครับผม800แคปเลย ผมก็บอกว่าได้ครับ นี่นะครับ ตามนั้น คราวนี้มันก็ไปบอกว่าอะไรอีกไม่รู้ มันบอกว่าเฟซโดนปิดอย่างงุ้นอย่างนี้ผมก็เลยว่างั้นเดี๋ยวผมลองโทรได้ไหมนะครับ งงกับมันอ่ะ ผมก็จะโทร มันก็บอกโทรไม่ได้ ให้พิมพ์เอานะครับ ให้พิมพ์เอานะครับผม ให้พิมพ์มา ผมก็กดโทรเลยนะครับ กดโทร นี่นะครับ ที่ผมกดโทร นี่นะครับผม กดโทรแล้วมันก็ไม่รับครับ มันบอกว่ามันคุยกับลูกค้าอยู่นะครับผม ในความตอแหลของมันนะครับ มันก็ไม่รับ มันบอกว่าคุยกับลูกค้าอยู่ ให้พิมพ์เอานะครับผม ให้พิมพ์เอา คราวนี้ ผมก็คุยกับมันไปเรื่อยๆนะครับผม คุยกับมันไปปุ๊บคราวนี้มันก็บอกว่า ต้องรีบเปิดเฟซภายใน28วันไม่งั้นเฟซจะบินถาวรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็แถไปเรื่อยครับผมมันอยากได้เงินเราอยากให้เรารีบเอาเงินให้มันเนาะ มันก็บอกว่า มีแอป Wallet ไหมนะครับ ผมก็บอกไม่มีให้ทำไงมันก็บอกว่าไปที่เซเว่นซื้อสลิปส่งไปให้มันนะครับ คราวนี้ ผมก็ไปที่เซเว่นผมก็ถ่ายรูปเซเว่นให้มันดูเนี่ยนะครับผมมาถึงที่เซเว่นแล้วนี่นะครับผม นี่อยู่ปั๊มน้ำมันนะครับนี่เซเว่นปั๊มน้ำมันฝนตกด้วยขนาดฝนตกก็ยังรีบไปนะครับ ไปซื้อสลิปทูให้มันนะครับผม นะครับซื้อสลิปทูให้มันมันก็ส่งรูปให้ผมดูครับนี่สลิปทูแบบนี้ คราวนี้ผมก็ ซื้อสลิปทูแล้วซื้อเสร็จแล้วคราวนี้ผมก็ยังไม่ได้ส่งให้มันนะ ผมก็บอกมันไปว่า ช่วยผมด้วยนะ จริงๆนะ ผมอยากได้เฟซคืนจริงๆนี่ผมลงทุนตากฝนมาเลยเนี่ยแล้วผมก็แคปรูปให้มันดูอันนี้คือรูปเจ้าแรกนะครับผมที่ว่าที่มันโกงผมอะผมก็ส่งให้มันดูว่าอย่าให้เป็นแบบนี้นะผมโดนไปแล้วนี่ ที่ผมข้อความเนี่ยที่ผมบอกว่าพี่เปิดเฟซได้ก่อนแล้วผมค่อยจ่ายได้ไหม ที่พี่บอกว่าจะจ่ายตอนทำเสร็จผมอยากได้แบบนั้น ผมคนแรกอะผมโดนไปแล้ว400ผมเลยเป็นเสียวๆ ผมกลัวมันจะทำแบบนี้ไง กลัวมันจะทำแบบที่ผมแคปให้ดูเนี่ย คราวนี้มันก็บอกว่า จ่ายเสร็จผมเปิดนี่จ่ายเสร็จผมเปิดมันว่าอย่างนี้ ถ้าไม่จ่ายมันก็ไม่เปิดให้นะครับผม ไอ้รูปนี้นะครับผมที่ว่าผมส่งให้มันดูเนี่ยรูปเนี้ยคือรูปคนแรกที่ผมไปจ้างแฮกเกอร์แฮกนะครับแล้วมันก็เอา400ผมไปเงียบไปเลยนะครับผมคราวนี้ผมก็มาเจอไอ้แฮกเกอร์คนนี้นะครับผมนี่แฮกเกอร์คนเนี้ยเนี่ยที่เราทักไปเนี่ยนะครับแฮกเกอร์เนี่ย ผมก็เลยทักหามันอีกที่จะให้มันกู้เฟซคืนให้ผมนะครับผมก็ส่งรูปเนี้ยให้มันดูนะครับผมว่าอย่าทำแบบนี้นะผมโดนไปแล้วเนี่ยแบบเนี้ยผมเสียวๆอยู่ นะครับผมก็ส่งให้มันดู มันก็บอกว่าจ่ายเสร็จผมเปิดนะครับผม ผมก็เลยทำบุญครั้งใหญ่เลยครับผม ทำบุญเข้าพรรษาพอดีด้วยทำบุญแบบบุญใหญ่บุญก้อนโตเลย นี่นะครับผมก็เลยซื้อสลิป True Money ไปให้มันนะครับผม ซื้อราคา500บาทนะครับผม นี่นะครับ500บาทนี่นะครับ True Money 500บาท ซื้อแล้วก็ส่งไปให้มันนะครับ พอซื้อสลิปส่งให้มันเสร็จปุ๊บนะครับ อีกสักแป๊บหนึ่งครับผมมันทักมาครับมันบอกว่า บวก1ใต้คลิปมาหน่อยนี่นะครับผม บวก1ใต้คลิปนะครับ แล้วก็แสดงความรู้สึกแล้วก็แคปมาเดี๋ยวส่งรหัสให้มันบอกนี่นะครับผมเดี๋ยวส่งรหัสให้นะครับ นี่นะครับ วิดีโอของมันที่อยู่ใน YouTube นะครับผม มันก็ส่งลิงก์มามันบอกว่าให้ผมเนี่ยไปบวก1ใต้คลิปนี้นะครับผมก็เท่ากับว่าไอ้บวก1เมื่อกี้นี้ที่ผมเปิดต้นคลิปมาแสดงว่าไอ้นั่นน่ะมันเจอแล้วนะครับโดนแบบผมแล้วแหละนะครับส่งสลิปให้แล้วมันก็หายไปเลยนะครับผม ไอเราก็อยากได้ รหัสเฟซเนาะอยากให้มันแฮกคืนให้เราอะเราก็เลยไปคอมเมนต์เลยแต่ว่ามันยังไม่ได้แฮกให้เรานะ อยู่ๆมันบอกมาว่าบวกหนึ่งใต้คลิปก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวจะส่งรหัสเฟซให้นะครับผม เราก็เลยทำตามที่มันบอกซะนะครับผม ทำตามที่มันบอกเราก็บวกหนึ่งใต้คลิปเลยนี่นะครับ บวกหนึ่งใต้คลิปผมก็บวกให้มันแล้วนี่นะครับผม ผมก็แถไปว่า ได้เฟซคืนแล้วนะครับแต่จริงๆผมยังไม่ได้เฟซคืนนะ มันบอกให้ไปคอมเมนต์บวกหนึ่งก่อนผมก็เลยบวกหนึ่งไปแล้วผมก็บอกว่าได้เฟซคืนแล้วอย่างนี้ คราวนี้ผมก็ แคปหน้าจอนะครับส่งมาให้มันดูผมก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วนะพี่ จากนั้นมาครับผมก็ส่งข้อความไปอีกครับมันก็ไม่อ่านเลยนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับ3วันแล้วนะครับผม ก็ส่งไปว่า มันใช้งานเมื่อ12นาทีที่แล้วก็คือไอคนที่มันแฮกเฟซผมน่ะไม่รู้ใครแหละ ผมก็ทักไปหามันนะว่ามันใช้งานเมื่อ12นาทีที่แล้ว ใช่คุณหรือเปล่าที่เป็นคนแฮกมันก็ไม่ตอบครับแล้วผมก็บอกว่าพี่ ผมโดนแล้วใช่ไหม เหมือนเจ้าแรกอ่ะที่ผมโดนอ่ะ จนถึงทุกวันนี้มันก็ยังไม่ตอบเลยครับผม ผ่านมา 2-3 วันแล้วนะครับ มันก็ยังไม่ตอบนะครับ ไม่ตอบไม่อะไรเลยนะครับผม แล้วเฟซผมก็ไม่ได้คืนด้วยนะครับผม มันก็ไม่ได้แฮกให้เราครับผม มันหากินแบบนี้นะครับผมถือว่า เป็น พฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสังคมนะครับผม หากินแบบนี้นะครับ รับรองเลยว่าครอบครัวและชีวิตหน้าที่การงานของมันนะครับจะไม่มีความสุขความเจริญอย่างแน่นอนนะครับผมหากินแบบนี้นะครับผม เราอุตส่าห์ลงทุนนะครับขี่รถตากฝนไปที่เซเว่นนะครับเพื่อซื้อบัตร True Money มาให้มันนะครับ ในราคา500 บาทนะครับผม มันก็ เอาไปเลยครับผมแล้วก็ไม่ตอบเฟซไม่ตอบแชทไม่ตอบอะไรด้วยนะครับผม มันทำงานแบบว่าแนบเนียนนะครับมันหากินแบบนี้นะครับผมวันหนึงเนี่ยมันได้หลายเจ้าอยู่นะเนี่ยดูใน YouTube คนบวกหนึ่งกันเต็มเลยนะครับผม คราวนี้ก่อนที่ผมจะ ซื้อบัตร True Money ให้มันนะครับผมก็บอกว่า โอนได้ไหมนะครับโอนเข้าบัญชีธนาคารได้ไหมนะครับแล้วผมก็ขอเบอร์โทรศัพท์มันด้วยนี่นะครับผม ขอเบอร์โทรศัพท์ด้วยผมลองทำท่าไปบอกว่าผมลองทำท่าพูดว่าบัตร True Money อ่ะมันซื้อไม่ได้มันต้องกรอกเบอร์โทรศัพท์เนี่ยนะครับผมที่ผมพูดไปเนี่ยนี่นะครับผม นี่นะครับซื้อสลิปต้องกดเบอร์โทรพนักงานเขาขอเบอร์โทรนี่แต่ผมไม่รู้ว่าเบอร์อะไรนี่นะครับผม แล้วผมก็บอกว่าเอาเบอร์มาเลยพี่เบอร์โทรมาเลยเพราะว่าพนักงานเขาต้องการเบอร์โทรนี่นะครับผม แล้วผมก็บอกว่านะครับมันยุ่งยากเกินไปนะครับซื้อบัตร True Money เนี่ยเอาเป็นโอนเข้าบัญชีเลยได้ไหมมันง่ายดีนี่นะครับผมบอกเดี๋ยวผมจะจ่ายแบบโอนเข้าบัญชีแล้วกันแล้วก็แฮกเฟซให้ผมมันบอกไม่เอาครับเอาบัตร True Money อย่างเดียวเท่านั้น เพราะอะไรรู้ไหมครับถ้าเกิดว่าโอนเข้าบัญชีเนี่ยมันก็จะมีชื่อมันไงเราก็จะตามได้ไงว่าชื่อเนี่ยของใครเนาะ มันก็รอบคอบอ่ะมันก็เลยไม่เอาบัญชีมันให้เอาแค่บัตร True Money อย่างเดียวนะครับผม แล้วขอเบอร์โทรศัพท์มันก็ไม่ให้ด้วยนะครับ ไม่ให้ด้วยเพราะว่ามันก็รอบคอบนะครับผมมันกลัวเราได้เบอร์ไงแล้วเราก็ไปเช็ครหัส13หลักบัตรประชาชนไง ไอ้พวกนี้มันฉลาดนะครับผม แต่เราโง่เองนะครับตกเป็นเหยื่อมันจนได้นะครับผม คราวนี้ มันก็เอาบัตร TrueMoney เราไปแล้วเรียบร้อย500แล้วก็ศูนย์เปล่าเลยครับเหมือนทำบุญครั้งยิ่งใหญ่เลยนะครับผมทำบุญแบบก้อนใหญ่ก้อนโตมากนะครับขอให้ผมนะครับได้บุญเยอะๆนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมประสบความสำเร็จความสุขความเจริญจงมีแก่ผมนะครับเพราะว่าผม ทำบุญไปแล้วนะครับ500 บาทนะครับผมคราวนี้ย้อนกลับมาดูนะครับที่YouTube ของมันต่อนะครับ YouTube เนี่ยนะครับผม ก่อนที่ผมจะเชื่อใจว่ามันทำได้จริงๆนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ มันมีคนไปบวก1เยอะครับนี่ครับอันนี้ก็บวก1นี่นะครับผมนี่เนาะบวก1แล้วก็ หลายคนอยู่อ่ะอันเนี้ย23 ชั่วโมงที่แล้วนี่อันนี้ก็โดนแล้วนี่ โอ้ยเสียใจด้วยนะพี่บอกไม่ทันผมทำคลิปช้าไปนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาแปะไว้ที่ใต้ลิงก์ของไอ้นี่นะใครสนใจก็กดเข้าไปดูเลยนะครับผมจะทำลิงก์ใส่ใต้คลิปนี้ไว้ก่อนที่จะโอนเนี่ยดูก่อนนะครับผมดูคลิปผมก่อนแล้วคุณจะรู้นะครับว่ามันหลอกลวงนะครับผมนี่นะครับบวก1นี่โดนไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็โดนไปแล้ว โดนไปหลายคนอยู่อันนี้ก็มาอีกแล้วเนี่ยบวก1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 เต็มเลย อันนี้ก็บวก1 3 วันที่ผ่านมาอันนี้สงสัยจะโดนพร้อมกันกับผมไหมเนี่ย อันนี้ก็บวก1บวก1เนี่ยโดนไปแล้วนะครับ เฟซก็ไม่ได้คืนนะครับเสียเงินให้มันด้วยบวก1ก็ผมไม่เห็นอย่างเงี้ยแหละครับ เห็นอย่างเงี้ยแล้วมันบวก1เยอะเราก็เลยแบบเชื่อใจมันไงว่า แล้วเรามาเห็นไอ้ตรงนี้นี่มาเห็นตรงนี้นี่ บวก1ทำได้จริงครับผมใช้บริการมาแล้วดีมากๆเลยนี่พอเห็นอย่างนี้แล้วใครเห็นใครมันก็เชื่อนะครับ ใครเห็นใครมันก็กล้าโอนนะครับ500นะครับผมกล้าซื้อให้มันนะครับ แล้ว ในคลิปมันนะครับในลิงก์ของมันเนี่ยไม่มีตัวตนของมันเลยนะครับหน้าตาอะไรในไลน์มันก็ไม่มี ใน YouTube มันก็ไม่มีหน้ามันไม่มีตัวตนไม่มีอะไรชื่อนัทชัยสีสวยก็ไม่รู้ว่าชื่อมันหรือเปล่านะครับผม นี่นะครับผมโดนไปเยอะเลย อันนี้ก็บวก1อีกแล้วนี่นะครับผม โดนเยอะครับถ้าไปส่องดูเนี่ยนะครับเยอะอยู่ เต็มเลยนะครับผม บวก1เต็มเลยนะครับหากินแบบนี้ครับผม500 500วันหนึ่งมันได้10คนก็ 5,000 มันก็อยู่ได้แล้วครับผม ตกเป็นเหยื่อนะครับผม เนี่ยนะครับ คลิปที่ว่ามีคนดูเนี่ยครับ180,000นะครับเนี่ย แฮกเฟซเนี่ยต้องระวังนะครับผม ไม่ต้องไป จ้างหรอกครับแฮกเกอร์แบบเนี้ยนะครับผม ถ้าเราจะจ้างเนี่ยเราต้องดูให้มันแน่นอนนะครับว่ามีตัวตนจริงๆเราคุยกับมันได้อย่างเงี้ยนะครับผม แล้วเราค่อยจ้างนะครับผมแต่อย่างเงี้ยเราไปเสียรู้มันครับ เสียรู้มันโดนไปแบบเต็มๆเลย500นะครับผม หากินง่ายเกิน ถ้าแฮกเกอร์ที่ว่าเขาทำได้จริงนะครับ เราต้องคุยกับเขาได้ครับ ต้องมีเบอร์ติดต่อต้องเห็นหน้าเห็นตาอะไรเงี้ยว่าทำได้จริงเราถึงจะเชื่อใจนะครับผมวิธีดูนะครับ แต่ผมเนี่ยใจร้อนครับผมเฟซผมก็ใช้ขายของใช้อะไรด้วยเนาะไม่รู้ใครมันมาแฮก ผมก็อยากได้เฟซผมคืนผมก็เลยเปิด YouTube เนี่ยเห็นไอ้เนี่ยแหละก็เลยว่าเดี๋ยวจะจ้างมันแฮกคืนที่ไหนได้มันก็เอาเงินเราไปแล้วนะครับ500โอเคครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับYouTube ช่องผมนะครับ ก็มาลงไว้ให้ดูนะครับว่าแฮกเกอร์เนี่ยมันหลอกกินเงินคนเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับผม ก็ถ้าเห็นคลิปนี้แล้วก็คิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ